หลักสูตร robotic นะคะ สอนการสร้างของเรานะคะ ได้เอาอะไรมาโชว์ขอส่งต่อเวที
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนไอที ชื่อ รายการว่า W
ให้นโมโชว์ก่อนเลย ผมจะทำมันแบบโทรศัพท์นะครับ นี่คือการ ก็ต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาพิสูจน์ อันนี้ ปกติจะเยอะกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้คือเขียน เดี๋ยวเราก็จะไปดูทางโปรแกรมหลักของเราเลย
ตัวนี้ก็จะมี มอเตอร์สองตัวที่ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโปรแกรมที่พวกเราช่วยกันเขียนนะคะนี่ฮะก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยเขียนกันนะ แต่ต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ เป็น gift voucher 500 Power A
เรามีหลักการ เลยก็คือ WRO นะครับผม
ที่เป็นเลโก้แล้วมีอะไรอีกอันหนึ่งครับ มีใครตอบได้ไหมฮะ